ยาโน ธัมโมโลกุตโรวโรตัง มากัมมาลาโสจะอิเตตังรัตนาจยังเตตัสสะอานุภาเวนะสัพพทุกขา ภวะอันตรายาวินาศสันตุสัพพโสที ภวันตุเต
ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุ
สีเรนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังปูทะมังคะลัง
ติตาปริตังพนันโต สักเคกาเมจะสูเป คิริสิขรตเตจันทลิเควิมาเน สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉานังคัจฉา มิสัมพุทเทอาสนุภาเวนะหัตวาสัพเพอุปัตเวอเนกาอายสิโน นะโมพุทธมธัมมาสสวะคาตาเสวเตมิตนะโมมหาสังฆาสาติวิสุทธสีลทิติโนนะโมโอมาติยาตาตาสรตนะตยาสสาธุกังนะโมโอมตาติตาสตาสวัตุตยาสปินะโมกายนะวะมาเรนวะพัมมุนาวาเกนะจิวาโรกัสมิ ติ สุจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทสัทธมนุสาเวสุงปะเนมิตวัตวาตีนังเทวานังสัทธังสุตวา มกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวมโนจะโอลาโลโอบาโสโลเกปาตุระโหติอติกาเนสิอัญญาสิวัตโพอินังอายาสมโตโก ทัญญาสอัญญาโกทานังโกตตาราสสังฆโหอนาอุตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆสมังขันติจะโสวจาสทาสมนาทันจะทานิพานัสสจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมุตตมังเอตานิสานิกตวา ติปาตาอมตังวิไลอลาตามุตานิปุติรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุราณังนวันนากิสัง
ทุกท่านเลยเชิญเลยจ้ะ เจ้าหน้าที่สำนักงานเขต คณะครัวจากผอนะผอ ร่วมด้วยกันเดี๋ยวนางรำเดี๋ยว สิงโตอย่าเพิ่งเชิดนะเชิดแล้วจบแล้วหยุดแล้วเดี๋ยวให้นางรำนายโยมเอานางรำมารำถวายเอา
เปิดป้าย
จับต่อๆกันได้หลายท่าน พร้อมแล้ว ยก ถวายนะ ยกถวายได้เลยจ้ะ ที่มันเข้ามาถวายก็อนุโมทนายกมืออนุโมทนาสาธุครับนะ แล้วเมื่อเราเปิดป้าย ไม่ใช่เดี๋ยว กรวดน้ำรับพรไม่เอาที่ลึกนะ
เปตานังอุปกัปปติ ปนาราโสยถามณิโช จันตุสัพพะโร โกภวัต วะโกสุขิโตโหหิสหสาเพหิยาติวัฏสาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสะสาเพหิยาติปิ อายุโกภะคะโตทีโรปธัมมานุภาเวนะสตาโส
เหลือเท่าไหร่ลูกโป่งเอาเนี่ย300แล้วก็แถมนะ มีปฏิทินฝัก ที่โลก ใหม่ ดับชีพไปแต่ว่าเมื่อล่วงลับดับชีพไปเรามีบุญต้นทุนติดตนไปทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันจะได้ร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีไปพร้อมๆกัน แล้วก็อธิษฐานนโยมให้เจ้าสัวทีพียอมรับว่าฉันยอมเธอแล้ว โยมทุกคนมีสิทธิ์รวยได้ เข้ามาจากเมืองจีนโซใบหมอนใบทุกคนมาไม่มีอะไรติดกายมาเสื้อผ้ายังไม่มีแต่ว่าเราใช้สติปัญญาของเรานี่แหละหาเงินทรัพย์สินเงินทองสิ่งของทั้งหลายทั้งปวงได้เรารู้จักใช้หลวงตามาอยู่ที่นี่วัดหัวกระบือโฉนดก็ไม่มีเขตวัดก็ไม่มีนะ ตราตั้งเจ้าอาวาสไม่มีอดีตเจ้าอาวาสไม่มีนะเจ้าสัวมากกว่าเจ้าสัวเศรษฐีเศรษฐีเมืองไทยหมดได้ยังลูกโป่งเดี๋ยวก็จะได้เริ่ม
ไม่ยากครับด็อกเตอร์ไม่ต้องห่วง เหลืออีกไหมของเราเหลืออีกไหมจะได้ขึ้นสวรรค์กันแล้ว
นี่แหละภาพที่ออกช่องสื่อสารมวลชนไทยทีวี ถึงโดยฉับไวฉับวันนักเรียนแต่วันนี้มีมหามาองค์เจ้าภาพที่เป็นมหา ประเด็น